กำลังกลายเป็นดราม่าสุดๆ เมื่อไฮโซปิงหรือน้องปิงน่ารักดาว TikTok ได้ไปทำคอนเทนต์ที่ญี่ปุ่นด้วยการนอนแผ่ร้องแอ๊กลางที่สาธารณะ จนคนไทยด้วยกันยังสวดยับมิหนำซ้ำคนญี่ปุ่นยังเอาไปเผยแพร่กลายเป็นประเด็นดราม่า ไฮโซปิงหรือน้องปิงน่ารักคือดาว TikTok และคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่มักจะทำคอนเทนต์ในสไตล์แปลกๆ ลองใจคนดู reaction คนเพื่อเรียกยอดวิวอยู่บ่อยครั้งจนบางครั้งก็เป็นข่าวคราวดัง เช่นทำคอนเทนต์ถอดเสื้อเดินห้าง แกล้งทานอาหารมูมามใส่คนอื่น หรือไปกินพิซซ่าของผู้หญิงที่นั่งทานคนเดียวจนผู้หญิงไม่ทานต่อเพราะรับไม่ได้ แต่คอนเทนต์ที่ไฮโซปิงทำล่าสุดคือนอนแผ่ร้องแอ๊ด้วยการไปตามที่สาธารณะต่างๆ และลงไปนอนแผ่ขวางทางเดินจากนั้นก็ดิ้นและร้องแอ๊ ซึ่งไฮโซปิงทำแบบนี้ทั้งในงานกาชาด บันไดเลื่อนหรือกระทั่งรถไฟใต้ดิน MRT แต่ทั้งหมดนั้นอยู่ในประเทศไทย แต่ล่าสุดการทำท่านอนแผ่ร้องแอ๊ของไฮโซปิงไม่ได้จบที่เมืองไทยอย่างเดียว แต่เมื่อไฮโซปิงไปเที่ยวเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ก็ไปทำท่านอนแผ่ร้องแอ๊หน้าป้ายกูลิโกะสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของเมืองโอซาก้า และคนที่เห็นถึงกับแหวกไม่กล้าเดินเข้าใกล้ การเรียกร้องความสนใจครั้งนี้ของไฮโซปิงได้ผลมากจนถึงขั้นที่ได้ขึ้นจอ รวมไปถึงทำท่านอนแผ่ร้องแอ๊บนรถไฟใต้ดินในโอซาก้า ในขณะเดียวกันก็ได้มีคนญี่ปุ่นที่อยู่ในไทยได้เอาคอนเทนต์ของไฮโซปิงไปลง และออกมาเตือนว่าไฮโซปิงดาว TikTok ชาวไทยที่น่ารังเกียจสุดๆ ในที่สุดก็มาที่ญี่ปุ่น เรามาดูความเห็นของคนญี่ปุ่นกันดีกว่า ชาวญี่ปุ่นคนแรกได้แสดงความคิดเห็นว่ามีคนทำคอนเทนต์แบบนี้ในประเทศไทยเหมือนกันเหรอ ชาวญี่ปุ่นคนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นว่านี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเคยเห็นอะไรแบบนี้ และฉันคิดว่าคนญี่ปุ่นจะช็อกแน่ๆที่เจออะไรแบบนี้ ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาได้แสดงความคิดเห็นว่านี่มันน่าขยะแขยงกว่าที่ฉันจินตนาการไว้อีก และชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่าฉันหวังว่าพวกเขาจะถูกจัดการในโอซาก้า ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาได้แสดงความคิดเห็นว่าที่โอซาก้าคนอาจจะหยอกล้อกับคุณแต่ผู้หญิงที่โตเกียวพวกเขาไม่ชอบพุงแบบนั้น ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาได้แสดงความคิดเห็นว่าคนนี้มีผู้ติดตาม 1,400,000 คนเลยเหรอเขาแก้ตัวกับคนดูได้รับการอนุญาตทำคอนเทนต์และจ่ายเงินค่าพิซซ่าเมื่อกินของคนอื่น โดยไม่ได้รับอนุญาตแต่ว่ายังไงมันก็น่าขยะแขยง ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาได้แสดงความคิดเห็นว่าอย่าให้เข้ามาในประเทศญี่ปุ่นอีก และชาวญี่ปุ่นท่านสุดท้ายได้แสดงความคิดเห็นว่าคุณเป็นบ้าหรือเปล่า และนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่ เกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ท่านอนแผ่ร้องแอ๊ขนาดคนญี่ปุ่นยังออกมาว่าอีตานี่โคตรน่ากลัวขนลุก และถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่าง สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ